สวัสดีครับซันนี่ runstop เช่นเคยนะครับ วันนี้ครับผมกับทีมงานนะครับ มาอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็อยู่ที่อ๊อดออโต้แม็กนะครับสาขาหนึ่งซึ่งร้านนี้นะครับจุดเด่นคือขายพวกล้อแม็กยางนะครับมีหลายรุ่นเลย และที่พลาดไม่ได้เลย ก็คือช่วงล่างเบรกครบวงจรไม่ว่าจะเป็นพวกจานขยายชุดปั๊มเนี่ยสามารถสอบถามเข้ามาได้ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับทางคุณกายแล้วกันครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับคุณกาย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมกายนะครับ จากร้าน อ๊อดออโต้แม็ก เชียงรายนะครับ ร้านเราก็ทำทั้งประดับยนต์แล้วก็ทำล้อยางทุกอย่างเกี่ยวกับช่วงล่างของรถยนต์นะครับ
ครับ
They banish me, never to be seen, to a place where the air's always filled with screams. So hot that the land only grows weeds. A place filled with demons and ghosts, tumbleweeds. Betrayed by some comrades, it's too brute, hey, I'ma get you all back. It's not if, no, it's when. Better watch out, cause I'm coming for revenge. I'ma train hard, I'ma go far.
ผมต้องถามก่อนว่าความเป็นมาของร้านอ๊อดออโต้แม็กเนี่ยคืออะไร
ผมเป็น generation ที่สองเนาะอันนี้ต้องบอกก่อน
ครับ
คนเริ่มต้นป้ากับแม่ก็คือเฮียออส ก็คือแรกๆเลยเราทำเป็นบัตรกี เชียงรายบัตรกีก็เหมือนป้ายข้างหน้าที่ติด
อือฮึ
คือเชียงรายบัตรกีก็คือเราทำท่อไอเสียมาก่อน แล้วก็พลิกผันตัวเองมาทำเครื่องเสียงต่อ มีฟิล์ม มีเครื่องเสียง หลังจากนั้นเราก็เริ่มมา แปด ปีกับล้อยางช่วงล่าง ก็คือเราพยายามที่จะทำเป้าหมายคือครบวงจร แล้วก็เพื่อให้ชาวเชียงรายได้มาใช้บริการในตรงนี้ครับ
อือฮึ ครับ แล้ว feedback ของลูกค้าเป็นไงบ้างอะครับ
ถ้า feedback ของลูกค้าก็คือดีนะ ผมทำทั้งในเชียงราย ตอนนี้เราเริ่มส่งออกไปต่างประเทศเพื่อนบ้านของเราทั้งเมียนมาทั้งลาว ในเรื่องของ feedback ต้องชนะใจลูกค้าก่อนในงานบริการครับที่ผมทำนะเป้าหมายของ
อืม
generation นี้ก็คือชนะใจลูกค้าในงานบริการให้มากที่สุดเลย แม้ว่าเขาจะตำหนิยังไงเราต้องปรับปรุงให้เร็ว ก็คือแก้ไขให้เร็ว แล้วก็ทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วต้องดีขึ้นทุกปี อันนี้คือเป้าหมายของผม
นอกจากล้อแม็กยางอะครับ ที่ร้านออโต้แม็กนี่มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างครับ
นอกจากล้อยางช่วงล่างใช่ไหมครับ คือเรื่องของเบรก เบรกนี่คือหนีไม่พ้นก็คือต้องเป็นของคุณซันนี่รันสต็อปรันสต็อปนี่ต้องมาละ
ครับ
ต้องมายืนหนึ่งอยู่แล้วในของรันสต็อป
อ่า
เพราะว่าอะไร เพราะว่านอกจากล้อยางความสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของเบรก เราหนีไม่พ้นเรื่องนี้อยู่แล้ว คือเราต้องให้ความสำคัญมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเบรกเดิม เบรกแต่ง จานขยายต่างๆ คือรันสต็อปก็มีพร้อมที่จะเสิร์ฟให้เราอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้ อันนี้คือเป้าหมายปีหน้าเต็มตัว เราจะทำให้มากขึ้น ทำมากไม่พอเราต้องทำให้ดีด้วยก็เราก็เป็นหนึ่งในตัวแทนในเชียงรายที่พร้อมให้บริการไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวเชียงรายหรือว่าคนที่เข้ามาใช้บริการก็ร้านเรามีสองสาขานะครับในเชียงราย
ครับ
ตรงนี้อยู่ก่อนถึงบิ๊กซีหนึ่งนะครับ อันนี้เขาเรียกถนนหลักของเชียงราย
ครับ
อยู่ตรงข้ามศูนย์อิซูซุเลยเลี้ยวมาก็จะเจอครับ
ถ้าเป็นช่องทางการติดต่อครับ เรามีอะไรบ้างครับ
ช่องทาง ผมมีทั้ง ไลน์ Facebook
ครับ
TikTok แล้วก็ Instagram
ใครสนใจก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ
ครับ
หรือทัก
ครับ
inbox เข้ามาได้เลย ยังไงต้องขอบคุณคุณกายมากแล้วก็ฝากคนที่ดูนะครับก็ฝากร้านนี้ไว้เลยนะครับ
ครับ ครับ
ที่เชียงราย ขอบคุณมากครับคุณกายขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณซันนี่ขอบคุณครับครับ
Anyone who betrayed, anyone I have to save, I'll wipe them out like a plague.